ท้องทุ่งยังมีข้าว ในน้ำยังมีปลา แล้วราคาข้าวทำไมชาวนาจะควบคุมผลผลิตเองไม่ได้นะครับผม ครับผมวันนี้ก็ จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องข้าวเรื่องปากท้องของชาวนานะครับ วันนี้ก็ขอสวัสดีอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็จะมา พูดเกี่ยวกับเรื่องข้าวนะครับ สำหรับพี่น้อง ท่านใดที่มีข้าวที่จะขายหรือว่าจะ กำลังจะเกี่ยวข้าวนะครับ ถ้าไม่ได้ราคา 10 ถึง 11 บาทก็อย่าเพิ่งขายนะครับผม เพราะว่าเราต้องเก็บข้าวไว้ เราต้องรวมพลังกันนะครับผม เราเป็นคนผลิตข้าวเองได้ แล้วก็ แปรรูปข้าวเองได้ เราก็สามารถ ตากไว้ก่อน เพราะว่าข้าวเปลือกของเรานะครับผม ไม่มีเน่าไม่มีเสียครับผม ถ้าเป็นข้าวสารมันถึงจะเสียครับผม ถ้าเราสีไว้ถึงจะเสีย ถ้าพูดไปแล้วเราเป็นคนผลิตข้าว เราก็ควบคุมราคาเองได้นะครับ สำหรับข้าวเราก็ตากไว้แล้วก็พี่น้องประกาศให้พี่น้องได้รู้กันเลยครับ ทั่วประเทศ เราต้องเก็บข้าวไว้เพื่อที่เพราะว่าเราเป็นคนกำหนดราคาข้าวควบคุมราคาข้าวเองนะครับผม ก็ ให้พี่น้อง ครับผมร่วมแรงร่วมใจกันตากข้าวเก็บไว้ในยุ้งก็รอประกาศของรัฐบาล เผื่อเขาจะมีโครงการอะไรมาช่วยเหลือนะครับ ถ้าไม่มีโครงการอะไรมาช่วยเหลือ เราก็นำข้าวขึ้นยุ้งเก็บไว้ในยุ้งฉางของเราเองนะครับ อีกไม่นานครับผมก็จะมีพ่อค้าคนกลางหรือนายทุน ที่มาหาซื้อข้าวของเราไปขาย เพราะว่าเขาไม่มีข้าวขาย เขาเป็นคนทำตัวของเขาเองครับผมพ่อค้าคนกลางและนายทุน ถ้าชาวนาร่วมแรงร่วมใจกันเอาไปขึ้นยุ้ง ก็เก็บไว้ เราก็รอดูราคาจากการประกาศจำนำยุ้งฉาง ถ้าไม่ประกาศจำนำยุ้งฉาง ข้าวที่เราเก็บไว้ก็ไม่เน่าไม่เสีย มันไม่เหมือนข้าวสารครับผม ข้าวสารถ้าเราสีไปแล้วมันก็จะเสียนะครับ มันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ เราสามารถกำหนดราคาเองได้ เพราะว่า นายทุน ก็ต้องขายข้าวทุกวันส่งตลาดเหมือนกันครับผม นายทุนก็ต้องการเงิน ก็ต้องใช้เงินเพื่อที่จะใช้จ่ายให้ลูกน้อง ถ้าเขาไม่มีข้าวขายหรือว่าไม่มี ข้าวเปลือกส่งออก เขาก็เจ๊งเหมือนกันล่ะครับ เราก็ ร่วมแรงร่วมใจกันเก็บข้าวเปลือกที่เราเกี่ยวไว้นะครับผม อย่างเช่นข้างหลังผมก็จะเกี่ยวแล้วก็ตากขึ้นยุ้งไว้ครับ ข้าวเปลือกของเรามีราคานะครับผม ถึงตอนนี้จะ 5-6 บาท แต่ว่าถ้า พี่น้องชาวนาร่วมแรงร่วมใจกันทุกคนนะครับ ผมว่า ราคาข้าวเราสามารถ ควบคุมผลผลิตเองได้ เราไม่ต้องวิ่ง เกี่ยวข้าวเสร็จ เอาข้าวขึ้นรถวิ่งแจ๊ดไปขายให้นายทุนให้เจ๊กหรือให้อะไรครับ ถ้าเราไม่ไปขาย ก็พี่น้องก็คิดดูครับผมข้าวของเราก็จะมีราคา ผลผลิตที่ตามมาเขาแหละครับจะมาง้อพวกเราเองเขาจะวิ่งรถหาซื้อข้าวเราเหมือนสมัยก่อนครับผม ก็ขอฝาก ไอ้ชาวนาทุกคนนะครับผมอย่าไปง้อครับผมอย่าไปขาย ถ้าจะขาย 5-6 บาทไม่ต้องไปขายครับขายยังไงก็ไม่แล้วนี่ครับผมรู้ว่าทุกคนมีหนี้ครับผม ก็ขอฝากชาวนาทุกคนด้วยครับผมก็เป็นชาวนาคนหนึ่งก็ทำนา 40-50 ไร่เหมือนกันครับ ผมก็จะแปรรูปส่วนหนึ่งแล้วก็จะรอฟังรัฐบาลอีกส่วนหนึ่งว่ารัฐบาลจะ ช่วยเหลือจำนำข้าวยังไงก็ได้ยินข่าวว่ารัฐบาลก็ กำลังจะ ประชุมเพื่อช่วยเหลือชาวนาอยู่นะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเอาเปรียบของพ่อค้าคนกลางนะครับผม รู้สึกว่าจะเอาเปรียบชาวนากันอย่างมากครับ ก็ผมบอกได้เลยว่าเอาเปรียบมากๆครับ 5-6 บาทนี้ถือว่า ขอกันกินก็ขอได้ครับผม ข้าวก็ยังถูกครับ เอาไปแลกมาม่ากิโลข้าวกิโลหนึ่งข้าวเปลือกกิโลหนึ่งไปแลกมาม่าไม่ได้เลยครับห่อหนึ่งมาม่าก็ 7-8 บาทแล้วครับ ก็ถ้าเราร่วมแรงร่วมใจกันนะครับผม สำหรับชาวนาทุกคนนะครับผมถ้าเราร่วมแรงร่วมใจกันผมว่า ข้าวเราก็จะมีราคาครับผมเก็บไว้บนยุ้งมันไม่เน่าไม่เสียครับผม เพราะว่าข้าวเราตากแห้งไว้แล้ว ถ้าเป็นข้าวสารที่สีไว้ถึงจะเสียครับผม เราก็เก็บไว้รอดูราคาผลผลิตจากรัฐบาลก็ขอฝากนะครับผม ผลผลิตรัฐบาลเราไม่ต้องไปขายให้พ่อค้าคนกลาง เพราะว่าถ้าเราร่วมแรงร่วมใจกันโรงสีไม่มีข้าวขายเขาหรอกครับจะเป็นคนมาง้อเราก็ขอฝากด้วยครับผมชาวนาทุกคน ทุกจังหวัดนะครับผมบนทั่วประเทศไทยของเราก็ร่วมแรงร่วมใจกันครับผม5 บาท 6 บาทมันไม่คุ้มค่าครับผมอย่าไปขายครับผมเสียเปรียบครับผม เราต้องหนักแน่นครับก็ขอฝากชาวนาทุกคนนะครับผมก็เก็บข้าวไว้ในยุ้ง เพราะว่าเราเป็นคนผลิตข้าวเองได้เราไม่ต้องไปง้อพ่อค้าคนกลางครับผม สักวันหนึ่งเขาไม่มีข้าวที่จะส่งออกหรือมีข้าวขาย เขานั่นแหละครับที่จะมาหาซื้อข้าวถึงบ้านเราเราก็สามารถกำหนดราคาได้เอง ถ้า10 ถึง 11 บาทเราก็สามารถอยู่รอดแล้วครับผมชาวนาก็ ขอฝากชาวนาทุกคนนะครับผมวันนี้ก็ประกาศแต่เพียงเท่านี้ครับผมวันนี้ผมก็สวัสดีแต่เพียงเท่านี้ครับผมก็สวัสดีครับ ครับผมยังมีอีกนะครับผมสำหรับชาวนาท่านใดนะครับ สำหรับชาวนาท่านใดที่เอาข้าวขึ้นยุ้งหรือถ้าคิด ว่าจะแปรรูปและก็เกาะกลุ่มกันได้นะครับ ก็สามารถแปรรูปและเกาะกลุ่มกันได้ เพราะว่าโครงการของรัฐบาลก็มีโรงสีเพื่อชุมชน แล้วก็ใครที่คิดได้สามารถทำโลโก้ออกมาทำเป็นข้าวสาร แปรรูป ผลิตเพื่อที่จะไปจำหน่ายก็ หาตลาดแล้วก็จับกลุ่มแล้วก็หาแนวทางครับ ผมก็เห็น ชาวนาบางกลุ่มก็ไปขายข้าวก็ได้ราคาดีนะครับผม แปลผลผลิตจาก ข้าวเปลือกเป็นข้าวสารนะครับ ผมก็ได้ราคาดีครับผมอันนี้ก็ขอฝากนะครับผม และก็อย่าลืมเก็บข้าวเปลือกขึ้นยุ้งไว้นะครับผมเพราะว่าข้าวเปลือกนี้ มีราคาอย่างแน่นอนครับผมถึงประเทศอื่นจะผลิตได้ แต่ก็เป็นข้ออ้างของนายทุนเฉยๆครับผมก็อ้างว่าอินเดียผลิตข้าวได้เยอะ แต่ก่อนเขามาซื้อข้าวไทย ทุกวันนี้เขามีข้าวเยอะแยะเต็มท้องทุ่งไร่ทุ่งนาก็คือเป็นข้ออ้าง ของนายทุนนะครับผมเป็นของนายทุนและเป็นของเจ๊กนะครับ ที่เขาอ้าง ให้อ้างว่าผลผลิตราคาเท่านั้นเท่านี้เพื่อที่จะ กดราคาของพวกเรานะครับ อันนี้ก็ขอฝาก ชาวนาทั่วประเทศนะครับผมเราร่วมแรงร่วมใจเป็นหนึ่ง ราคาผลผลิตเราข้าวเปลือกนะครับ 10 ถึง 11 บาทนี้ก็ถือว่าอยู่ได้แล้วครับผมคุ้มค่าปุ๋ยค่ารถเกี่ยว ค่าแรงครับผมคุ้มค่าแรง ก็คุ้มทุกอย่างนะครับผมก็พอได้ครับผมก็รอและก็รอดูอีกส่วนหนึ่งของรัฐบาลครับผมยังไงก็รัฐบาลก็ไม่ทิ้งประชาชนอยู่แล้วครับผมไม่ทิ้งชาวนาอยู่แล้วครับ ก็ขอฝากเกี่ยวกับชาวนานะครับผมก็เก็บข้าวไว้แล้วก็ใครที่สามารถแปรรูปได้ก็เก็บไว้แปรรูปนะครับผมแปรรูปเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ก็ขอฝากชาวนาด้วยครับผม วันนี้ก็ขอสวัสดีแต่เพียงเท่านี้ครับ